สวัสดีครับเพื่อนๆไลน์ CookieRun ครับ คราวนี้เรามาถึงอีเวนท์ที่มันค่อนข้างหนักหนาแล้วครับผม มันก็คือการได้รับ damage จากการชนถึง สามสิบห้า รอบนั่นเอง โอ้โห สามสิบห้า รอบ รอบละกี่นะ รอบละ สี่สิบ สามสิบห้า รอบเลือดเป็นพันกันเลยทีเดียว โอ้โห มันจะหากันคุกกี้เลือดเป็นพัน อืม เราก็มาดูครับ นี่ครับ เรามีคุกกี้รสเจ้าหญิงครับ ช่วยลดความเสียหายการชนครับ แล้วก็มีเพชรหัวใจครับ ช่วยเพิ่มเลือดให้เราตลอดทางนั่นเอง อ่า และสมบัติที่ใช้ก็คือ สมบัติช่วยในการฟื้นเลือดเยอะๆครับผม และมีการใช้เทคนิคครับ ซูมบูสต์ อ่า เพิ่ม อ่า ไม่ใช่ ลดความเสียหายจากการชนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูกันว่าครั้งนี้เราจะรอดไหม อ่า นอกจากคุกกี้เจ้าหญิงนะครับ ผมก็ยังเตรียมไม้ซองไว้ด้วย นั่นก็คือเจ้าซอมบี้นั่นเอง อ่า เราก็อย่าลืมครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการเก็บหัวใจให้ครบทุกดวงครับผม และก็อย่าวิ่งไกลครับ อ้าว เพื่อนผมทักมาซะงั้น ไม่เป็นไรครับ เราจะโดนรบกวนกันนิดนึง แต่เราจะทำภารกิจนี้ให้เสร็จครับ อืม เราต้องชนให้เยอะที่สุดครับ มีกี่ขวด มีกี่น้ำ มีกี่มะพร้าว มีกี่หอย จัดเลยครับ อย่าไปรอให้เราต้องชนไกลๆครับ เลือดเราลดอยู่ตลอดเวลาครับผม มาแล้วครับ สามสิบห้าแล้วครับ อ่า นี่ก็เป็นเพื่อนกลุ่ม We Love CookieRun ครับ ก็กลายเป็นการคุยงานออก ออกอากาศกันเลย สิบครับผม เฉียดฉิวมากเลยนะ ไม้แรกไม่น่าจะผ่านเลย ดีนะครับ เตรียมไม้สองเอาไว้ จริงๆ ถ้าเป็น CookieRun กาเกานี่ผ่านไปแล้วครับ เพราะว่าชนแต่ละทีนี้เลือดแทบไม่ลดครับ เขามีเพชรถังวายของคุกกี้แวมไพร์นั่นเอง ช่วยลดความเสียหายจากการชน แล้วก็ยังปล่อยเลือดมาให้เก็บนะครับ ก็เรียกว่า อ่า ระวังอย่าไปยุ่งกับ bonus time ครับ เราขึ้น bonus time หนึ่งครั้งนี้ เราเสียเลือด โอ้ พลาดหัวใจไปหนึ่งขวดครับ งานงอกแล้วครับ นั่น ลืมซะงั้น ลืมปิด buff fairy ครับ แล้วก็ลืมปิด buff ทหารครับ เป็นอะไรที่พลาดได้มโหฬารมาก เอาละครับ สิบเจ็ด ครั้งครับ ครึ่งทางครับ สิบเก้าแล้วครับ ยี่สิบครับ คราวนี้เราเพิ่มเลือดหนึ่งร้อยครับ เราดูว่าชนได้กี่ครั้งกัน หนึ่งร้อยชนได้เท่าไหร่ เอ้า น่าจะหลบบูสแม่เหล็ก กลัวละกลัว หลบเลย อ่า ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบสองครับ ใกล้ความจริงแล้วครับ ยี่สิบสามครับ ช็อตนี้ผมว่า น่าจะผ่านครับ น่าจะผ่าน ยี่สิบห้าแล้วครับ เรายังเหลือฟื้นอีกหกครั้งครับ อ่า เดินช้าเงี้ยแหละ อืม อืม นะ ชนอีกที ชนอีกที นะ ต้อง ต้องพยายามให้ชนพึ่งครับ เป็นอะไรที่โอเคเลย เออ นั่นแหละ ชนพึ่งแล้ว นี่ ชนพึ่งครับ อย่าวิ่งไกล เออ อืม ปวดหัวใจครับ วิ่งไกลแล้ว วิ่งไกลแล้วเมื่อกี้ ถ้าโดด น่า ยังมีครับ โอเคครับ เราผ่านกันเรียบร้อยแน่นอนแล้ว อืม อีกทีเดียวทั้งนั้น โอ้ เอ้า ขออีกทีนึง โอ้โห รอดรอดครับ เป็นอะไรที่สับเท่านิดนึงครับผม จริงๆ ไม้เดียวก็รอดครับ โอเค อือหือ อะไรจะโหดร้ายขนาดนี้ ครับ นี่สมบัติผมเป็นเรียกว่าสมบัติแบบ full item ครับ ก็สำหรับใครที่สมบัติไม่ full นี่ต้องทำใจครับ อีเวนต์นี้ทำมาเพื่อคนที่มีสมบัติเยอะๆ แล้วก็เพชรเยอะๆ คุกกี้เยอะๆ นั่นเอง สามารถเลือกใช้ combo ได้หลากหลายเพื่อทำตามเงื่อนไขภารกิจนั้นๆนะครับ ผ่านแล้วครับ สามสิบห้า obstacle แหม่สนุกสนานจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ายิ่งไกลกว่านี้มันเป็นอะไรกันอีก อืม โอ้โห เก็บบอลดาว สิบ ลูกครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นของกาเกาก็ไปกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกครับ อะไรที่น่ากลัวมาก แต่เราไม่มีเพชรแจกบอลดาวแบบกาเกาครับ ไว้ดูกันต่อไปดีกว่าว่าจะผ่านไหม อืม ก็ติดตามชมกันคลิปต่อๆไปแล้วกันครับผม ขอบคุณครับ